สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาส่งงานนะครับผมจากทางร้าน JKT นะครับ วันนี้มาส่งงานให้กับ คุณดำรงนะครับ ผมก็ออเดอร์เข้ามานะครับ เป็นปรีโมรุ่นท็อปแนวฟังตัว D77 นะครับ อยากได้เบสแน่นๆลอยๆนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ตัวนี้ได้ในราคาโปรไป 2,990 บาทนะครับ มีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับ เดี๋ยวลูกค้าลองฟังเสียงกันดูนะครับรบกวนลูกค้าใส่หูฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ในรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ลองดูกันครับ
ชาติก่อนบ่ฮอนมี มาชาตินี้ ชาตินี้น้องเลยมีกรรมใหญ่ วาสนา ให้มาหักอายหมายไว้เป็นคู่ครองอายเห็นน้อง เห็นน้องเป็นแค่ของตายชั่วฟ้าดินสลายจังบ่มีคือเว้า สิ้นสองตอนแต่ก่อนก็ยังเป็นอาย พา มา
ตอนนี้สาวมาจาก YouTube เนี่ย ผมรู้สึกว่าแหลมมันเบาไปนะครับ เดี๋ยวลองบูตแหลมเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะ
ตอนเดียวแห้งเหี่ยวรอวันสิเข้า อายเปลี่ยนสถานะเขา หาเขาบ่เหลือหอด ทำใจได้ ใจได้อยู่ผู้เดียวคือกอ บ่มีเขาเฮาก็หายใจได้ไผสิแน่กว่ากัน สิ้นตอนนั้นถือว่าทาง
ทีนี้ลองดูชุดซับนะครับ
มาขอส่งให้น้ำตา บังสกุล ไปน้ำฝน เออ
เบสนุ่มๆแน่นๆลอยๆได้เลยนะครับผมตัวนี้นะ
สิ้นสองตอนแต่ก่อนก็ยังเป็นอายเขา มาใหม่ พาใจของน้องซึมเศร้า เป็นสิ้นตอนเดียวแห่งเหี่ยวรอวันสิเขา ไอ สถานะเขา หากเขาบ่เหลือหอดไง ทำใจได้ ใจได้อยู่ผู้เดียวคือเก่าบ่มีเขาเฮาก็หายใจได้ไผ
เบสนี่สามารถปรับให้แข็งกว่านี้ได้นะ เดี๋ยวผมเปิดเฉพาะ sub อย่างเดียวนะ ลองดูนะ รบกวนลูกค้าใส่หูฟังดูนะครับนะ ผมเปลี่ยนความถี่ให้ดูนะ นิดหน่อยนะครับ ขยับนิดเดียวนะครับ นะครับ ความถี่มันเปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมกลับไปตรงกลางนะ สังเกตหน้าดอกนะครับ แล้วก็ volume นะ เห็นไหมครับ จะไปกลับความถี่ mid low เลยนะครับ กลับมา น่าจะจบเพลงพอดีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมตัวนี้นะ ผมจัดโปรอยู่นะครับ ปกติ 3,590 บาทนะครับ แล้วก็ช่วงโปรโมชั่นนะ ตอนนี้ก็ช่วยๆกันไป จริงๆ ของเนี่ยนะครับ ผมขึ้นมาตัวละ 150 บาทนะ ต้นทุนขึ้นมาอีก 150 บาทนะครับ ผมก็ช่วยแบกไว้ให้นะ ตอนนี้นะครับ ผมก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วงนี้นะ ก็คือ เห็นใจจริงๆนะครับ ผมก็สำหรับลูกค้าที่อยากได้นะ ผมก็ยังคงราคาโปรเอาไว้ให้นะครับ จริงๆผมว่าจะขาย 3,500 แล้วนะครับ ผมแต่ว่าก็คือ เอาเถอะนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วยๆกันไปนะครับ ยังให้ราคาโปร 2,990 บาทนะครับ ผมสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมลงคลิปวันศุกร์ที่ 4 นะครับ ผมตอนนี้ของมีเหลืออยู่แค่ตัวเดียวนะครับ เป็นหน้ากาก mirror นะ แล้วก็ของจะเข้าอีกทีหนึ่งอาทิตย์หน้านะครับ น่าจะประมาณวันอังคารนะครับ ผมหรือไม่ก็วันพุธนะครับล็อตใหม่จะเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สั่งจองผมเอาไว้ก่อนได้นะแล้วเดี๋ยวผมจะล็อกของเอาไว้ให้ แล้วก็จะส่งของให้ตามคิวนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ผมที่ออเดอร์เข้ามา แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวมากนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ เบอร์โทร 0849644001 นะครับ 0849644001 ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ